สุดยอดไอเดียเก๋ค่ะ ยกแพขึ้นบกที่นี่ที่เดียวในตรัง ร้านอาหารเรือนแพซีฟู้ดนั่งทานซีฟู้ดบนแพริมถนน ลูกค้าแห่ทานเพียบ ที่เรือนแพซีฟู้ดตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ถนนตรังกันตัง ตำบลบางหมาก อำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ นางสาวนิพาหรือจะพาโดโอยอายุ
ตอนแรกนะคะที่ ก็คือนั่งคุยกับ
45 ปี
ทางเจ้าของแพที่เรารับมา
ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน ได้ยกแพมาไว้บนบก ซึ่งแพมี 2 ชั้นด้วยกันนะคะ บริเวณโดยรอบทำเป็นสระสีฟ้าสวยสดใส เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวมานั่งทานซีฟู้ดบนแพติดริมถนนที่นี่ที่เดียวในตรังค่ะ ซึ่งมีที่นั่งให้ลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบ จะเลือกนั่งบนแพหรือจะไปนั่งตรงซุ้มเจ็ดสีที่ทำสีตามวันเกิดของลูกค้าริมแม่น้ำก็ยังได้นะคะ ซึ่งตามคอนเซปต์ของร้าน จะพาแกมีคอนเซปต์ว่าเรือนแพซีฟู้ดอาหารสด อร่อย ราคาหลักร้อย วิวหลักล้าน ด้านหน้าเห็นภูเขา ด้านหลังเห็นแม่น้ำ อร่อยจังฮู้ โดยจะพาบอกกับเรานะคะว่า ซึ่งเดิมแพของจ๊ะพานั้นจะอยู่ที่บ้านแหลม บรรยากาศก็จะสวยงามมาก แต่ช่วงนี้สภาพอากาศจังหวัดตรังฝนตกบ่อยมากค่ะทำให้ลูกค้าไม่สามารถไปนั่งทานอาหารบนแพที่บ้านแหลมได้ ก็เลยทำให้เกิดไอเดียขึ้นมาว่า เอาแพขึ้นมาอยู่บนฝั่งได้ไหม ก็เลยตัดสินใจเลยค่ะ เอาแพขึ้นมาอยู่บนฝั่ง และสะดวกในการเดินทางแก่ลูกค้าด้วย ไม่ต้องนั่งเรือลงไปขึ้นแพ และก็ไม่ต้องโดนลมพายุ สามารถนั่งทานอาหารได้แบบสบายๆ และวิวตรงนี้ด้านหน้าก็จะเห็นภูเขาด้านหลังก็จะเห็นแม่น้ำตรังค่ะ บรรยากาศดี ลมพัดเย็นสบาย โดยเมนูหลักๆนะคะ จะแพบอกว่าจะมียำเรือนแพ ซึ่งจะใช้ผักเหลียงทอดค่ะ รูปแบบเมนูก็จะเหมือนภูเขาและก็เป็นทะเล มีกุ้งหอยปูปลาเอามารวมไว้ เลยเกิดเป็นชื่อว่ายำเรือนแพ รสชาติอร่อยและซีฟู้ดสด อีกเมนูก็จะเป็นหมึกไข่ผัดดำค่ะ ใช้เป็นตัวดีของหมึกไม่ได้เติมสีหรือแต่งกลิ่นใดๆ รสชาติออกหวานของดีหมึกไม่ขมนะคะ แล้วก็อีกเมนูเลยค่ะ เมนูปลาสองใจ ใช้ปลากระพงนะคะ ที่เลี้ยงในกระชังของชาวบ้าน มีเป็นแบบ3รสทอดน้ำปลาค่ะ แล้วก็เมนูกุ้งผัดพริกเกลือนะคะ ใช้กุ้งกุลาดำสดๆค่ะ จากทะเลสดๆเลย และก็อีกเมนูนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือเมนูหอยตลับ หรือหอยปะผัดพริกเผานั่นเอง เป็นเมนูขึ้นชื่อของอำเภอกันตัง ซึ่งซื้อมาจากชาวบ้านที่ออกเรือไปหามาค่ะทำให้ชาวบ้านมีรายได้ด้วยนะ โดยหอยตลับมีที่นี่ที่เดียว รสชาติเนื้อหอยหวานอร่อย และเมนูปูม้าอบวุ้นเส้น ซึ่งปูม้าจะพาแกก็บอกว่าได้มาจากเกาะมุก ที่ชาวประมงพื้นบ้านออกไปหามา รสชาติออกเครื่องเทศจีน กลมกล่อมอร่อยมากค่ะ สำหรับในส่วนของราคาอาหาร เริ่มต้นราคาหลักร้อยขึ้นไปค่ะ และที่สำคัญจะเน้นใช้วัตถุดิบชุมชนจากชาวบ้าน สดใหม่ สะอาด มาจากทะเลอำเภอกันตัง โดยร้านเพิ่งเปิดมาไม่นานนี้เองค่ะ แต่ก็พบว่ามีลูกค้าทักเข้ามาเยอะ การเดินทางสะดวกที่จอดรถสบาย และร้านก็จะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาไปจนถึง 3 ทุ่มค่ะ และช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงเทศกาลลอยกระทงแล้วนะคะ ทางร้านก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษ หากลูกค้ามานั่งทานเป็นครอบครัว โดยจองโต๊ะล่วงหน้ากับทางร้าน ก็จะรับฟรีไปเลยค่ะ กระทงหนึ่งกระทง ไปลอยกระทงร่วมกันกับครอบครัวค่ะ หากนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจ ติดต่อโทร 062-791-6414 หรือทักแชทเพจชื่อเรือนแพซีฟู้ด พิกัดของร้านจะอยู่ตรงบางหมากโค้งตูลูลูดนะคะ อำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ
ของแม่ค้าได้ เรือนแพซีฟู้ด อาหารสด อร่อย ราคาหลักร้อย วิวหลักล้าน ด้านหน้าเห็นภูเขา ด้านหลังเห็นแม่น้ำ หรอยจังหู้